เดี๋ยวเราไปเที่ยวรอบอ่างเก็บน้ำกันนะครับ
อ่านี่พาพาลูกเมียนั่งเล่นอันนี้ก็แปดร้อยเหมือนกันใช่ป่ะ ก็คือหลังแปดร้อยนะครับเออผมว่า เล่นวิ่งที่นี่ฮะ ให้ให้ให้ลูกๆมาวิ่ง นี่ก็เป็น โอ้โห ตอนนี้เราอยู่นี่นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยซับประดู่นะฮะ ตรงนี้เขาก็ให้เขาก็อนุญาตให้กางเต็นท์นะฮะอย่างพี่คนนั้นเขากำลังเก็บเต็นท์อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย คือถ้าใครถ้าใครอยากจะ กางเต็นท์และก็ตกปลาทั้งคืน